โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่มช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชา
สวัสดีค่ะนักเรียน
ดีครับ
โอ้ วันนี้พร้อมเรียนกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไหนชูมือหน่อยสะบัดสะบัดมือ โอเค เยี่ยมมากวันนี้เราจะเรียนในวิชาต้านทุจริตนะลูกนะวันนี้จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้เรื่องนี้กัน ขอถามก่อนว่านักเรียนคนไหน เคยเก็บขยะในที่สาธารณะบ้างไหมคะ เคยไหมลูก
ผมครับ
พงศพัฒน์เคย
จำไว้นะคะว่า แบ่งปันนั้นคือน้ำใจ ช่วยกันนั้นคือน้ำใจ มีวินัยใครๆก็รัก
ต่อไป ใครเคยไปเที่ยวทะเลบ้างคะไหนยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห มีหลายคนเลย ผักบุ้งไปเที่ยวทะเลแล้ว พบเจออะไรที่ทะเลคะ มีขยะอยู่แล้วหนูทำอย่างไรคะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะการกระทำของผักบุ้งเพื่อนๆช่วยตอบหนะคะว่าเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อประโยชน์ส่วนรวมคะ
รวม
เก่งมากค่ะปรบมือเต็งหน่อยเนี่ยปรบมือแบบนี้ ปรบมือรัวๆแบบนี้เก่งมาก และเมื่อทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เรามีนัดกันคือวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะต้องมาส่งใบงาน on hand ที่โรงเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนนำใบงานทุกวิชาเลย แล้วก็รวมถึงวิชานี้ด้วยนะคะ มาส่งคุณครูที่โรงเรียน แล้วเจอกันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ผักบุ้งตากผ้าเสร็จยังรีบตากผ้าแล้วไปทำการบ้านนะ เดี๋ยวไม่มีการบ้านส่งครูพรุ่งนี้
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูตากผ้าเสร็จก่อน เดี๋ยวหนูไปทำการบ้านค่ะ เสร็จแล้วพรุ่งนี้มีการบ้านส่งครูสักที
สวัสดีครับ เดี๋ยวใบงานส่งไว้ในกล่องนะครับ
สวัสดีค่ะโหส่งใบงานตรงเวลาเลย อันนี้เป็นใบงานอาทิตย์หน้านะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านแล้วกลับบ้านยังไงลูก
ผ่านไปตรงนี้
แม่มารับค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ใบงานของอาทิตย์หน้านะลูกนะ ตั้งใจทำให้สวยงามเลยนะคะ แล้วกลับบ้านยังไงลูก
เดี๋ยวแม่มารับค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปรอตรงนู้นก่อนได้เลยค่ะ
ผักบุ้ง รอแม่มารับเหรอ ใช่ใช่แม่เรายังไม่มารับเลย เราขอนั่งด้วยคนนะ ได้สิ แม่เราก็ยังไม่มารับเหมือนกัน เธอหิวไหม เรามีขนมด้วยนะ อันนี้นม และอันนี้ขนม แต่เรากินไปแล้วนิดนึง ขอบคุณนะ เธอว่าการบ้านครั้งนี้ยากไหม ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แล้วเธอเรียนออนไลน์เธอเข้าใจเปล่า ไม่ค่อยเข้าใจ ฉันเข้าไม่ได้เลย เดี๋ยวว่างๆฉันโทรหานะ โอเคได้
ข้าวปุ้นแม่มารับแล้ว
เราไปก่อนนะแม่เรามารับแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลืมทุกอย่างเลย เอาไปให้ครูหลินดีกว่า ครูคะข้าวปุ้นลืมใบงานค่ะ
อ๋อเหรอลูกโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวครูหลินโทรหาแม่ข้าวปุ้นให้นะขอบคุณมากค่ะลูก สวัสดีค่ะคุณแม่ข้าวปุ้นเหรอคะ ค่ะครูหลินนะคะพอดีว่าน้องข้าวปุ้นลืมใบงานไว้ที่โรงเรียนค่ะน้องผักบุ้งเพิ่งเอามาคืนเมื่อสักครู่นี้เองค่ะคุณแม่ถึงบ้านหรือยังคะ อ๋องั้นรบกวนคุณแม่กลับมารับใบงานของน้องอีกสักรอบนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขยะเยอะจริงๆ เอาไปทิ้งดีกว่า เดี๋ยวโรงเรียนสกปรก
สวัสดีค่ะ ลืมใบงานเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ผักบุ้งเอามาให้นะ อย่าลืมไปขอบคุณผักบุ้งด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ผักบุ้งทำอะไรอยู่เหรอ
แยกขยะน่ะจะได้ง่ายต่อการนำไปทิ้ง
ขอบคุณนะที่เอาแฟ้มไปให้ครูหลิน
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแม่เธอยังไม่มารับเหรอ
ใช่ใช่
กลับบ้านกับเราได้นะ
อ๋อดีเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเอาใบงานก่อนนะ
ไปะเรากลับบ้านกัน เดี๋ยวเราให้แม่ไปส่ง